กลับมาติดตามข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ ผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมหารือกับคณะกรรมาธิการการพาณิชย์วุฒิสภาถึงแนวทางปิดช่องโหว่นอมินีต่างชาติค่ะ ที่เข้ามาถือครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย เพื่อร่วมสร้างระบบการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ นายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ก็มีการหารือร่วมกับคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภานำโดยนายเอกชัยเรืองรัตน์รองประธานกรรมาธิการคนที่ 1 เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและขับเคลื่อนข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ตามคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน เกี่ยวกับปัญหากฎหมายการถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ของนอมินี เพื่อพัฒนากฎหมายให้เข้มแข็งปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และสร้างระบบการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพในระยะยาว เนื่องจากปัจจุบันค่ะมีคนต่างด้าวเข้ามาครอบครอง หรือถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ ในลักษณะของการค้า โดยอาศัยคนไทยเป็นนอมินี บางส่วนสมรสกับคนไทยเพื่อให้ถือครองแทน บางส่วนตั้งบริษัทที่มีคนไทยเป็นนอมินีถือหุ้น แต่คนต่างด้าวเป็นผู้บริหาร โดยอาศัยช่องว่างของพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวและกฎหมายอื่น โดยเฉพาะในจังหวัดที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจนะคะ อย่างเช่นกรุงเทพ เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ พังงา ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี ระยอง ตราด และจันทบุรี ส่งผลกระทบในวงกว้างทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจสังคมและอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ทั้งนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมาธิการจะร่วมติดตามและผลักดันประเด็นสำคัญ 5 ด้านได้แก่ การตรากฎหมายเฉพาะ แก้ไขกฎหมายธุรกิจต่างด้าว แก้ไขประมวลกฎหมายที่ดิน ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการทำธุรกรรมอำพรางแทนคนต่างด้าว และติดตามมาตรการต่างๆ ตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินให้เป็นรูปธรรม เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติต่อไปค่ะ
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ร่วมกับทางปปงเพื่อแก้ไขกฎหมายปปงให้สามารถยึดทรัพย์ในกรณีความผิดที่เกิดจากนอมินีได้ ก็มีความคืบหน้าพอสมควรเพียงแต่ว่าเราก็คงต้องร่วมกันให้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม ให้มีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ เพราะเรื่องนี้มันกินรากลึกลงไปมากพอสมควรนะครับ ก็ทุกฝ่ายทั้งรัฐบาลทั้งสภานะครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็หน่วยงานราชการรวมทั้งคนไทยสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสภาทนายความคงต้องร่วมมือกันในการทำเรื่องนี้ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ